ขอต้อนรับเข้าสู่ หลอนไทยแลนด์ การ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สองเกลอเจอผีตอน ผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้ยเตอ ไอ้ทิศนี้มันจะสมัครผู้ใหญ่บ้านมันมาให้เราช่วยเป็นหัวคะแนนให้มันหน่อย อ้าว แล้วผู้ใหญ่ดำแกไปไหนล่ะถึงจะเลือกตั้งผู้ใหญ่ใหม่อ่ะ แกเป็นไส้เลื่อนผ่าตัดมาก็ไม่ดีขึ้นถ้าจะไม่รอดแกก็เลยลาออก แล้วไส้แกเลื่อนไปไหนล่ะ ไอ้บ้าเลื่อนไปจังหวัดเลยมั้ง ไอ้ทิศนี้มันก็ช่วยงานชาวบ้านดีมีงานที่ไหนมันก็ไปกูว่ายังไงมันก็ได้ว่ะ แล้วเราต้องทำยังไงมั่งวะไอ้นันเด็ก แล้วก็ไปแนะนำชาวบ้านให้มาเลือกไอ้ทิดหมีเป็นผู้ใหญ่บ้านชีวะมีลงสมัครแค่สองคนกับด้าหลอดนะ กูต้องหาสูตรมาใส่หรือเปล่าวะ มันไม่ต้องขนาดนั้นหรอกเราก็แค่หัวคะแนน
เมื่อตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองปลิงว่างลง เนื่องจากผู้ใหญ่บ้านคนเก่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ จึงลาออก หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่มีงบประมาณตกมาบ่อยถึงเวลาหน้าเลือกตั้งสส ก็จะมีเงินมาสะพัดให้บรรดาหัวคะแนนทั้งหลายบางคนถึงขนาดตั้งตัวถอนทุนกันได้เลยทีเดียวการแข่งขันชิงตำแหน่งของสองผู้สมัครจึงเข้มข้นและดุเดือด ระหว่างนายหมีกับนายหลอด เฮ้ยศึกครั้งนี้นะข้าทุ่มหมดตัวเลยนะเว้ยมั่นใจยังไงก็ชนะเพราะทำคะแนนนิยมไว้เยอะเหมือนกันนะ
ตามที่ชาวชาวเสียงชาวบ้านดูน่ะ พวกข้าเขาว่าไม่น่าจะพลาดแน่ว่ะ แต่ฝั่งนู้นน่ะเห็นเขาว่าแจกเงินหัวละห้าร้อยเลยนะเว้ย
ช่างเขาชาวบ้านเดี๋ยวนี้น่ะเขามีความคิดตัดสินใจแล้วเว้ย แจกเงินเขาก็เอาแต่เงินแต่ตอนลงคะแนนเขาก็ต้องการให้คนที่เขาชอบอยู่ดีแหละเราไม่มีเงินแต่มีความดีที่สะสมมานานก็คงจะสู้เงินได้สบายแหละ
ช่วงนี้นะเองไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังตัวก็ดีนะเว้ย การแข่งขันดูท่าทีจะดุเดือดเหมือนกันนะฝั่งโน้นมีอิทธิพลเยอะซะด้วย
ไม่ต้องห่วงข้าไม่ประมาทอยู่แล้วฝั่งของผู้สมัครคู่แข่ง งานนี้แพ้ไม่ได้เลยนะเว้ย ผู้ลงทุนไปเยอะแจกไปเลยเบื้องต้นหัวละห้าร้อย แต่ถ้าฝั่งไอ้ทิศหมีมันแจกเท่าเราแล้วก็เพิ่มเป็นหัวละแปดร้อยไปเลย
ไม่ต้องห่วงครับพี่หลอด ตอนนี้ผมก็สั่งให้ทีมงานเข้าไปหาชาวบ้านแล้ว ทุกคนก็ไม่ปฏิเสธ เงินใครก็ชอบ
เดี๋ยวถ้าใกล้ถึงวันจะไปสืบดูฝั่งนั้นถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรเดี๋ยวผมจะมารายงานนะครับ โอ้ดีดีดี ถ้าได้เป็นผู้ใหญ่ธุรกิจที่เราทำทำอยู่มันก็จะง่ายสะดวกขึ้นเยอะ ต่อไปก็อาจจะสมัครกำนันไปเลย ใกล้ถึงวันลงคะแนนก็ยิ่งเพิ่มความเข้มข้นของการหาเสียงและแนวโน้มของคะแนนเสียงก็เริ่มจะชัดเจนขึ้น
ลุงใบ ฝากทิดหมีเบอร์สองด้วยนะครับใจถึงพึ่งได้บอกง่ายใช้คล่อง
ได้ได้ บ้านข้ามีสิบห้าคนก็จะกาให้ไอ้ทิดหมีนั่นแหละ ไอ้หลอดข้าไม่ชอบมันหรอกมันมาแจกเงินก็จะเอาแต่จะไม่กาให้มัน งานวัดงานวางานช่วยเหลือชาวบ้านไม่เคยเห็นหัวหนำซ้ำยังชอบเลี้ยงพวกนักเลงเยอะแยะ ขอบคุณมากนะครับลุง พี่หลอดพี่หลอด ดูดูแล้วนะชาวบ้านจะอยู่ฝั่งไอ้ทิดหมีซะเป็นส่วนใหญ่นะ นี่ก็อีกสองวันจะถึงวันลงคะแนนแล้วนะผมกลัวว่าถึงเราเพิ่มเงินหัวละพันก็จะสูญเปล่านะครับ ตอนนี้ก็แจกไปเยอะแล้ว ทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้วะ กูก็ลงทุนไปเยอะแล้ว เอาอย่างนี้ดีไหมพี่หลอด เราทำให้ไม่มีมันในวันลงคะแนนนะพอไม่มีคู่แข่งพี่หลอดก็เป็นผู้ใหญ่โดยปริยายแบบไร้คู่แข่ง ทำยังไงวะก็เก็บมันเลยก็สิ้นเรื่องโดยทำให้เหมือนเป็นอุบัติเหตุเดี๋ยวพวกผมจัดการเอง ช่วงตอนเย็นไอ้ทิดหมีมันจะออกไปดูบ่อปลามันทุกวัน แล้วมันก็หน้ามืดตกบ่อปลาตายไงเออ เป็นความคิดที่เข้าท่านะ แต่ยังไงก็อย่าให้เรื่องมันเดือดร้อนมาถึงกูนะเว้ย ทำให้มันเนียนๆหน่อย ไม่ต้องห่วงพี่หลอดรับรองไม่มีร่องรอยหลักฐานใดๆทั้งสิ้น งั้นเย็นนี้พวกเองก็จัดการให้เรียบร้อยนะอีกสองวันก็จะถึงวันลงคะแนนแล้ว ตกเย็นวันนี้ ทิดหมีก็ออกไปดูบ่อปลาเหมือนเช่นเคยทุกวัน แล้วก็เป็นวันสุดท้ายของชีวิต เมื่อลูกสมุนของนายหลอดคู่แข่งมาดักรอใช้ปืนขู่จับกดน้ำแล้วก็ทำให้เหมือนเป็นอุบัติเหตุ เช้าก่อนวันลงคะแนนเลือกผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้ยเต๋อ ยุ่งแล้วเว้ย ไอ้ทิดนี้จมน้ำตายที่บ่อปลาตัวเอง มีคนไปเห็นเมื่อเช้านี่ อ้าว ทำไมมันไปจมบ่อน้ำตายง่ายๆแบบนั้นล่ะวะ พรุ่งนี้ก็จะลงคะแนนแล้วอ่ะ มีคนไปทำร้ายมันหรือเปล่าเว้ย เห็นเขาบอกไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลยนะ เขาเอาศพไปโรงพยาบาลแล้วแม่มันกำลังไปรับมา กำเว้น คะแนนก็มาแรงซะด้วยดิเลยไม่มีโอกาสได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเลยอ่ะ กูว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยว่ะไอ้เต๋อทำไมมันจะมาบังเอิญต้องมาตายวันลงคะแนนด้วย อ้าวแล้วอย่างนี้นะหลอดก็ได้เป็นผู้ใหญ่ไปเลยสิวะเพราะคู่แข่งไม่มี ก็นั่นน่ะสิ พวกเราเขาอดเป็นผู้ช่วยเลยว่ะ เย็นๆเขารับศพมาที่วัดเดี๋ยวเราไปรดน้ำศพกัน
หลังจากนำศพทิดหมีกลับมาจากโรงพยาบาลแล้ว ก็นำศพมาตั้งทำพิธีบำเพ็ญกุศลคืนแรก ที่บ้านนายหลอด เฮ้ยพวกเองเก็บหลักฐานเรียบร้อยหรือเปล่าวะ เรียบร้อยไม่ต้องห่วงครับพี่หลอดพวกผมมันมืออาชีพอยู่แล้ว แต่กว่าจะบังคับมันได้ก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน ดีแล้ว พวกเองอย่าทำตัวมีพิรุธแล้วกัน กูว่าเดี๋ยวพวกตำรวจก็มาเรียกเราไปสอบแน่ๆเลย แต่ไม่ต้องห่วงหรอกไอ้พวกตำรวจก็พักพวกกันทั้งนั้น และอีกอย่างนะไม่มีหลักฐานก็ทำอะไรเราไม่ได้ คืนนี้เราต้องไปงานศพมันด้วยนะเพื่อให้ดูเป็นปกติ เดี๋ยวเอาซองมาช่วยงานมันด้วย <laughs> ไม่น่ามาอายุสั้นเลยจริงๆนะมึงไอ้ทิดหมี คืนนั้นนายหลอดและสมุนก็ไปงานศพทิดหมีทำตัวปกติเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัย
เฮ้ยไอ้ทิดหมี ถ้าเองมีอะไรจะบอกก็มาเข้าฝันพวกข้านะหรือจะมาหาเลยก็ได้นะเว้ย เฮ้ยไปหาไอ้เต๋อคนเดียวก็ได้นะเว้ยไม่ต้องมาหากูหรอกกูกลัวผี
และทันใดนั้นหมาที่อยู่บริเวณวัดก็พากันเห่าหอนขึ้น
เฮ้ยเต๋อ มึงไม่ต้องเรียกมาแล้วนะเว้ยกูเสียวๆว่ะ จะไปกลัวทำไมวะมันเป็นเพื่อนเรานะเว้ย ไม่แน่มันอาจจะมีอะไรบอกเรานะเว้ย
สักครู่ใหญ่ทั้งสามก็เตรียมเดินทางกลับเฮ้ยเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่าเว้ย พรุ่งนี้ต้องเตรียมตัวแต่เช้า ทั้งสามคนขึ้นรถขับเพื่อจะกลับบ้าน ออกจากวัดมาไม่นาน เมื่อมาถึงทางโค้ง เฮ้ย ใครมายืนขวางถนนวะ
เอ๊ะพี่รอด ผมว่ามันคุ้นๆนะครับ
เมื่อร่างนั้นใกล้เข้ามา
เฮ้ยไอ้ทิดหมี เอาไงดีพี่รอด
ขับชนเลยสิวะเร็วๆด้วยความตกใจลูกสมุนจึงออกรถเหยียบคันเร่งจนสุดทำให้รถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้อย่างจัง ถูกอัดก๊อปปี้คอหักตายทั้งสามคน วันลงคะแนนเลือกผู้ใหญ่บ้านก็ปรากฏต้องยกเลิกโดยปริยาย เพราะผู้สมัครลงชิงตำแหน่งเกิดเสียชีวิตทั้งสองคน จึงต้องทำการเปิดรับสมัครกันใหม่ คืนต่อมา ขณะที่สองเกลอเตรียมจะไปงานศพทิดหมี
มันเกิดอะไรขึ้นวะ ผู้สมัครชิงผู้ใหญ่บ้านมาตายกันหมดแบบนี้ใครจะกล้าลงสมัครล่ะ มึงลงมาละไอ้ณเดชน์เพื่อจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน กูไม่เอาหรอก อยู่แบบนี้แหละดีแล้ว กูไม่ชอบประชุมว่ะ ตอนขายปุ๋ยเข้าประชุมทีไรหลับทุกทีไม่ทันฟังอะไรเขาหรอก เออ กูก็คิดเหมือนมึงละวะ
ทันใดนั้น
เฮ้ยเต๋อ ใครมายืนอยู่ใต้ต้นไม้นั่นวะ ดูคุ้นๆว่ะ
พอเพ่งดูชัดๆ
ไอ้ทิศนี้ นั่นไงเจอที่มึงอยากเจอ
ข้าไม่ได้ตายเอง ลูกน้องไอ้หลอดมันพากันทำร้ายข้า
อ้าว ว่าแล้วไง มันแปลกๆอ่ะ ไอ้แล้วพวกนั้นทำไมมันถึงตายล่ะ เองไปฆ่าเขาเหรอ
ข้าไม่ได้ทำอะไรมัน แค่ไปทักทายมัน มันขับรถชนต้นไม้ตายเอง ขอบใจพวกเองมากนะเพื่อน ที่ช่วยข้าหาเสียง มีโอกาสข้าจะตอบแทน ข้าไปละ
เฮ้ยเต๋อ เป็นอย่างที่เราสงสัยจริงๆว่ะ เราไปวัดกันเถอะเดี๋ยวจะไม่ทันพระสวด ไปไป เดี๋ยวไปเล่าให้พ่อแม่ฟังด้วย แล้วเขาจะเชื่อเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออ นั่นสิ
สองเกลอช่วยงานศพทิดหมีจนเสร็จสิ้น ส่วนตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านก็ว่างอยู่เป็นเวลานานกว่าจะมีคนลงสมัครอีกครั้ง เกมชีวิตต้องรู้แพ้รู้ชนะ แพ้ยังมีโอกาสแก้ตัว แต่ทำชั่วเพื่อให้ตัวเองชนะ ความหายนะจะมาเยือนไม่ช้าก็เร็ว สุดท้ายก็ไม่มีใครได้ ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานหลอนไทยแลนด์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจ พบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ